สวัสดีครับคุณครู โรงเรียนศรีธานีทุกท่านนะครับและก็นักเรียน ทุกคนนะครับสำหรับวันนี้อาจจะแปลกใจนิดนึงครับวันนี้ในนามของสถานีตำรวจภูธรโนนสูงครับผมพันตำรวจตรีสัญญาดาบโคกสูงตำแหน่งสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรโนนสูงนะครับ ได้รับมอบหมายจากท่านผู้กำกับการท่านพันตำรวจเอกขวัญชัยพิสัยพันธ์ ครับผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรโนนสูงนะครับให้มาพบมา ประชาสัมพันธ์ เกี่ยวกับ ปัญหาต่างๆที่ ในเขตที่อยู่ในความรับผิดชอบของสถานีตำรวจภูธรโนนสูงนะครับให้กับนักเรียนนะครับด้วยความรักด้วยความห่วงใยนะครับโดยเฉพาะในเรื่องเกี่ยวกับ ปัญหา ที่เกี่ยวข้องกับนักเรียนเกี่ยวกับปัญหาเรื่องแรกนะครับที่จะมาประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับ ที่จะให้นักเรียนได้รับรู้รับทราบว่าปัจจุบันนี้ปัญหายาเสพติดก็ถือว่าเป็นปัญหาที่จะต้องได้รับการแก้ไขเร่งด่วนนะครับตามนโยบายของรัฐบาลนะครับ ก็ ในส่วนนี้ที่เกี่ยวข้องกับนักเรียนก็คือในยาเสพติดที่อยู่ใกล้ตัวนักเรียนที่สุดก็คือบุหรี่นะครับ คนก็คงจะทราบดีอยู่แล้วว่าบุหรี่เป็นปัญหา ที่ ในสถานศึกษาที่ต้องร่วมกันแก้ไขแต่ในที่นี้ ก็ ไม่ใช่ว่าโรงเรียนของเรามีผู้ที่ใช้สารเสพติดประเภท บุหรี่ซึ่งเป็นสารเสพติดประเภทที่ถูกกฎหมายนะครับ ก็ ที่เป็นห่วงที่สุดตอนนี้ก็คือในเรื่องบุหรี่ไฟฟ้านะครับเป็นปัญหาที่ ต้องมาประชาสัมพันธ์ให้ นักเรียนนักศึกษานะครับของโรงเรียนโนนสูงศรีธานีของเรานะครับได้รับรู้รับทราบเกี่ยวกับปัญหา บุหรี่ไฟฟ้าซึ่งปัจจุบันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ ต้อง ให้ความสำคัญเพราะว่าบางที บางท่านนะครับนักเรียนอาจจะไม่รู้และก็ไม่เข้าใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าเป็นปัญหาเพราะว่าบุหรี่ไฟฟ้าก็เป็นยาเสพติดและเป็น สิ่งผลิตภัณฑ์ที่ต้องห้ามเข้ามาใน ราชอาณาจักรไทยนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย เพราะฉะนั้น การขายบุหรี่ไฟฟ้า การจำหน่าย บุหรี่ไฟฟ้าหรือ ครอบครองนะครับก็เมื่อผิดมาตั้งแต่ต้นห้ามนำเข้าก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายเพราะนั้น สิ่งผิดกฎหมายนี้ส่วนในเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าก็ขอให้นักเรียนอย่าไปยุ่งเกี่ยวนะครับ ถ้ามี หรือพบเบาะแส การจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าก็ขอให้แจ้งมาที่สถานีตำรวจภูธรโนนสูงได้นะครับ เพื่อดำเนินการแก้ไขเพื่อไม่ให้แพร่ระบาดเข้ามาในสถานศึกษาของเรานะครับ อีกเรื่องที่วันนี้ เป็นเรื่องสำคัญเร่งด่วนอีกเรื่องก็คือปัญหาเรื่องการขับขี่ รถของนักเรียนนะครับ